โอเคครับ ตอนนี้รถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองจาก เชียงใหม่ไปปัจจุบันกำลังจอดอยู่บ้านตาคลีนะครับ
โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีบ้านตาคีที่นี่สถานีบ้านตาคี ก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ
คนเห็นสองหนึ่งไหม
ขบวนรถที่จะเป็นชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนรถที่หนึ่งศูนย์สองเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานี เชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้การโดยสารแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ขบวนรถเร็วที่นี้ออกจากสถานีบ้านตาคีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีช่องแค สถานีจันเสนสถานีบ้านหมี่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านตาคีนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีบ้านตาคีขอขอบคุณครับ
แม่แป๊บนึง
เออนี่ไงเยสก็ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ไกด์ท่อไฟฟ้าไอ้นี่ก็ลงลงคอมเคาน์เตอร์
กูลงแข่งเหรอ
ไอ้
แข่งต้องมึงไทยเยอะเว้ย
ไอ้แมนไกโอแฟมิลี่
ไม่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 มันจะไม่มี
ทำไมนึกว่าจะเป็นแมนกับไกด์แล้วก็ไอ้ไอ้ โอ๊ตกับไกด์แมนกับใครนะแมนกับดิวเหรอ แล้วกูอยากชอบพี่โอ๊ตแล้วไอ้แมนโผล่มา
พูดไอ้เหี้ยแล้วเหรอ
แมนโผล่มาเนี่ยเหรอ
เลิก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 
เตะหักครึ่ง
เหี้ยโอ๊ตไอ้สัส
โอเคหรอกครับรถเร็วเลยที่หนึ่งศูนย์สอง สถานีต่อไปช่องแคเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เออจะวิ่งขึ้นรถอีกนี่ฮะ วันนี้ได้เจอกับ รถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพไปทางแต่บานหิน อะไรเนี่ยผู้โดยสารไม่มาตรงเวลานะ เดือดร้อนเจ้าหน้าที่อีก ผู้โดยสารไม่มาตรงเวลาเลย อะไรเนี่ย ถ้าเป็นบางมูน่านะรถออกทันทีนะบางมูน่าไม่มีใครใคร ใครรับผิดชอบเด้อ สี่ห้าเจ็ดสอง ฮัลโหลว่า เออ เปล่าไม่ได้ห้ามพี่หน่อยอย่าแป๊บนึง